ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ วันนี้เรามาอยู่ใน เกม Hide.l นะครับ ก็ เกมจริงๆมันชื่อว่า Hide and Seek นะครับ ก็ถ้าใครอยากไปเล่นก็ ไปโหลดได้ครับ ตามหาเย่ ตามหานะครับผมตามหาไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ว่า ก็พอได้อยู่นะครับ นะ ก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็ แค่ไปหาไล่ตีพวกสิ่งของครับ แต่ถ้าตีเกิน แต่ถ้าตีครบ5 ครั้งนะครับ เราก็จะตายครับ ก็เพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผู้ที่เป็นมี3 คนนะครับ โอ้ย นี่ไง นี่ ก็เล่นยากหน่อยนะครับเวลาตีนะครับเพราะว่า ถ้าตีเยอะนะครับเราก็จะเดือดนะครับ เล่นแค่ครั้งเดียวนะ เชื่อ และหมดพลังงาน ก็ถ้าเป็นเข้า single mode นะครับ ถ้าคนที่เข้ามาเล่นนะครับ ก็คือผมเนี่ย ตายนะครับมันก็จะเปลี่ยนด่าน เลยนะครับ โอเคนะครับ แล้วปิดแต่เดือนมีนานี้นะครับ ก็จะได้ ถ่ายทอดกับโต้นะครับ เพื่อนเก่าเก่ามาแล้ว ตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปแรกๆเลยครับ ทุกคนได้ยินเสียงโต้อยู่นะครับ ในคลิปโกเกมปลาฉลามครับ โกงเกมปลาฉลามนะ มีคนดู300กว่า ไป อ๋อ
ซื้อน้ำตาลก้อนให้แม่หน่อย นะคะ
อ๋อ
น้ำตาลก้อน4ถุง
ครับ ก็เตรียมครับซื้อน้ำตาลก็4ถุงครับ
น้ำตาลก้อน4ถุง น้องเดีย 1 2 3
โอ้โห
โอเค เรียบร้อยครับผม
แม่
เอามาให้แม่ส่งถุงแล้วกลับไปนะ
อะไรถุงเลยลูก
น้ำตาลก้อนครับป๊าป๊า
โอวัลติน
นี่แต่ละคน
ใส่ถุง
ร้อนกิน
ร้อน
นี่ครับค่ะเนี่ย
น้ำซาบ่เอาเป็นน้ำร้อน
ไม่เน้นมาก วันที่ ถ้าไม่ค่อยได้ยินเสียงผมก็อย่าว่านะครับเพราะว่า ตอนนี้เป็นเวลา
พนักงานเปิดเย็นตื่นแต่เช้า
7:14แล้วบางครั้งผมก็จะหยุดพูดนะครับ โอเค
ยีหาละนอนเรียนเสียงรับ
พวกกันหูเมียนี่เป็นนอนเล่นนะ นอนเล่นนี่รับรถกันหูเมียเนี่ย
ดูเป็น6:30
กันหูเมียวันตีสี่นี่ไอ้ตื่นรถ ตีสี่ครึ่งเนี่ย
นาฬิกาปลุกก็
รับเงาเลยดิ ไม่ได้ผมกันหูเมียหรอก นอนต่อไม่ได้กันต่อนี่เงาเลย ถึงเท่าไหร่ เซ่ เซ่พอ20 บาท น้องนายก็จิตใจคนนี้ว่า
ว่า หรือพูดโอ้ย ป๊าป๊าหาข้าวให้หน่อย ใกล้จะชนะแล้ว โอ้ยไปแล้ว <coughs> ตามหา yes อันนี้เซียน ไม่ค่อยติดตั้งสามคน โอ้ย โอเค ไป Let's do this. ว้าว นี้ได้ อังอังอัง ขี้วดาและสกิ อังอังอัง ตดขี้กระจายทำลายยืด โดย ดี
เท่าไหร่ครับ 202 บาท
ครับแม่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ถ้าใครอยากเห็นโตนะครับ ให้ถึง 50 ไลค์ก็ยิ่งดีนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ